ทุเรียนราชบุรี
อีกประมาณ
ดก
ห้า นาทีนะคะ เราจะเริ่มในส่วนของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะจาก
ทุเรียนราชบุรี เอามาซื้อที่สักร้อยไร่
อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ ขอเรียนเชิญแขก
แต่มันเป็นอำเภอปากท่อนะคะ
ทั้งจากหน่วยงานราชการทั้งประชาชนทั่วไปที่ที่สื่อมวลชนท่านเจ้าของสวนนะคะ
ทุเรียนปากท่อครับ
เดินมาจับจองที่นั่งด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ ในเต็นท์ใหญ่หน้าเวทีเนี่ยเรามีพัดลมให้ทุกจุดนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองว่าเย็นสบายแน่นอนท่านใดที่ซื้อทุเรียนมาแล้วอยากจะนั่งกินเลย อยากจะแกะผลไม้กินเลยตรงนี้ก็สามารถแกะนั่งรับประทานหน้าเวทีได้เลยนะคะ มีพัดลมให้ทุกจุดเย็นสบายที่สุดแน่นอนนะคะเดินเข้ามาได้เลย อีกสักครู่หนึ่งเราอยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว น้ำหนักน้องค่อนข้างจะมากต้องระวังปุ๊บปั๊บรับโชคทุเรียนอาจจะหล่นใส่ท่านทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ
ระวังหล่นลงมาโดนหัว
เพราะฉะนั้นค่ะใครที่อยากนั่งพักเหนื่อยในเต็นท์ตรงจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ยังว่างอยู่นะคะ เข้ามานั่งได้
กลัวทุเรียนหล่นโดนหัวเหรอ
ตรงนี้มีพัดลมให้นะคะ รับรองว่าเย็นสบายแน่นอนนะคะ อย่านั่งใต้ต้นทุเรียนเด็ดขาดนะคะ อันตรายค่ะ
เยอะจริงๆเลย ทำไมมันดกจัง
แล้วก็ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าหกสี่สี่หนึ่งกไก่ต่อเต่าหกสี่สี่หนึ่งกรุณาเลื่อนรถของท่านด่วนนะคะ ตอนนี้รถในสวนไม่สามารถขยับได้เลยนะคะ เนื่องจากรถของท่านจอดขวางทางอยู่ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าหกสี่สี่หนึ่งกไก่ต่อเต่าหกสี่สี่หนึ่งรีบไปเลื่อนรถของท่านออกจาก